สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเอ็มชัยคลับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่เราแจ้งไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าวันนี้ผมอยากจะมาให้ดูรถ Porsche คันหนึ่งนะครับ ซึ่งคันนี้ถือว่าเป็นคันที่มีการ config option มาถือว่าเยอะมากๆนะครับ ซึ่งมูลค่าของ option หรืออุปกรณ์ตกแต่งที่เพิ่มมาเนี่ยอยู่ที่ 5,346,700 บาทนะครับ โอ้โห ซึ่งราคาสูงมากนะครับ ราคา 5 ล้านเนี่ยเราเทียบกับอะไรได้บ้าง ถ้าเรานึกเร็วๆ ก็อาจจะมีคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยาสักที่หนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยว 60 วานะครับ แล้วก็อาจจะเป็น Porsche ซื้อ Porsche มาคันอีกคันนึงเลยนะครับ ซึ่งราคาสูงมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตรงนี้เป็นเรื่องของรสนิยม แล้วก็ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำวิดีโอเพื่อให้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการสิ้นเปลือง ซึ่งแน่นอนครับรถ1คันเนี่ยกว่าจะเก็บเงินซื้อมาได้นะครับ ต้องเหนื่อยในการที่จะทำธุรกิจ หรือเก็บเงินในการที่จะสร้างแบรนด์อะไรขึ้นมาสักอย่างนะครับ Porsche 1คันเนี่ยก็เป็นเหมือนรางวัลชีวิต ฉะนั้นเราจะไม่พูดกันว่าถูกหรือแพงนะครับ แล้ววันนี้ตัวราคาต่างๆออปชันเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ราคานี้ ผมก็ config คร่าวๆเล่นๆจากทางเว็บไซต์ AS Porsche ประเทศไทยนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ทัก inbox หรือว่าแนะนำผมได้นะครับใต้วิดีโอนี้นะครับว่ามีตรงไหนผิดพลาด ตรงนี้ก็เป็นแค่ราคาคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในแต่ละจุดสำคัญสำคัญแล้วกันว่าออปชันแต่ละตัวเนี่ยราคาที่มันถูกหรือแพงเนี่ยมันเทียบกับอะไรได้บ้างนะครับ โอเคนะครับก็มาดูตัวแรกก่อนที่น่าสนใจนะครับก็เป็นตัว Night View Assist นะครับตัวนี้ทำหน้าที่คล้ายๆกล้องตรวจจับความร้อนเป็นเรดาร์นะครับเวลาเราขับรถไปในถนนที่มันมืดหรือแสงสว่างมันไม่เพียงพอหรือทัศนวิสัยมันแย่เนี่ยตัวนี้มันก็จะตรวจจับคลื่นความร้อนนะครับว่ามีคนเดินอยู่ไหมมีสัตว์หรืออะไรเนี่ยข้ามถนนหรือเปล่าตัวนี้ภาพมันก็จะสะท้อนขึ้นไปที่เรือนไมล์ของตัวรถก็จะทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับราคาของออปชันตัวนี้อยู่ที่ 263,400 บาทนะครับถ้าเราจะเทียบเป็นสินค้าหรือ product สักชิ้นหนึ่งเรานึกถึงอะไรดี ผมนึกถึงกล้อง Leica M10 ราคาออปชันตัวนี้ซื้อกล้อง Leica M10 ได้ 1 ตัว ต่อไปไม่ให้เสียเวลา ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าที่มีการ config เพิ่มขึ้นมานะครับเราเรียกไฟตัวนี้ว่า PDLS Plus นะครับซึ่งเป็นไฟหน้าที่มีราคาค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับราคาของไฟหน้าตัวนี้อยู่ที่ 327,900 บาทนะครับราคานี้เรานึกถึงอะไรบ้างผมคิดเร็วๆนึกถึงกระเป๋าผู้หญิงละกันนะครับ Hermes Birkin 1 ใบนะครับซื้อกระเป๋า Hermes ได้ 1 ใบนะฮะต่อไปนะครับมาดูด้านล้อแม็กล้อแม็กอะไรนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา config ที่เว็บไซต์ Porsche เนี่ยลายนี้จริงๆเราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับมันจะมีขนาดล้อหน้า 20 นิ้วล้อหลัง 21 นิ้วนะครับสีเดิมก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน แต่ครั้นี้ทางลูกค้ามีความรู้สึกว่ารถเขาสีเหลือง อยากให้มันดูดุดันและดูตัดกับสีรถก็เลยเพิ่มออปชันด้วยการทำสีล้อแม็กเพิ่มมานะครับจากโรงงานทาง Porsche เป็นสีดำด้าน ราคาทำสีล้อแม็กชุดนี้นะครับอยู่ที่ 34,400 บาทนะครับคิดเร็วๆเรานึกถึงอะไรได้บ้าง ผมนึกถึงกีตาร์โปร่ง Martin ที่เป็นรุ่น high-end ของเขาเลยนะครับราคาก็อยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับนี่คือค่าทำสีล้อแม็กนะมาต่อกันที่กระจกมองข้าง ซึ่งเราดูเผินๆแล้วเหมือนจะไม่มีอะไร แต่เขามีตัวครอบที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 167,900 บาทนะครับนึกถึงอะไรดี ก็ซื้อแพ็กเกจเที่ยวไอซ์แลนด์ได้ 10 วัน นะครับมาต่อกันที่ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้ายใสแล้วก็รมดำด้านในนะครับ ราคาไฟท้ายตัวนี้อยู่ที่ 94,200 บาท เรานึกถึงอะไรได้บ้าง ก็ตอนนี้กระแสกำลังมาเลยนะครับ กับเครื่อง PlayStation 5 ไฟท้ายชุดเนี่ยซื้อเครื่อง PlayStation 5 ได้ประมาณ 5 เครื่องเลยนะฮะ และหลาย ๆ ท่านก็น่าจะสังเกตว่า Porsche คันนี้มันมีชุดที่เป็น Aero Kit มาจากทางโรงงาน Porsche เลย Aero Kit เขาก็จะมีลิ้นหน้า สเกิร์ตด้านข้างนะครับ มีชุดลิ้นหลังแล้วก็สปอยเลอร์ชุดนี้นะครับ ราคาชุดแต่งชุดนี้ถือว่ามีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ 642,400 บาท โอ้โห ราคาไม่ธรรมดาเลยนะครับ เราน่าจะต้องนึกถึงของใหญ่ๆนะ ผมคิดไวๆ คิดเร็วๆ ผมนึกถึง Honda City 1 คัน ป้ายแดงเลยนะ ออก Honda City ได้ 1 คัน เฉพาะชุดแต่งตัวนี้นะครับ และยังมีอีกส่วนสำคัญมาก ๆ ที่เพิ่มเติมมาก็เป็นส่วนที่เป็นซี่ตะแกรงห้องเครื่องด้านหลังที่ใช้ระบายความร้อนด้านหลังตรงนี้จะเป็นเส้นสีเหลือง ๆ ตรงนี้เป็นชิ้นเล็ก ๆ นะครับ ราคาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ อยู่ที่ 65,800 บาทนะครับ เส้นเหลือง ๆ ตรงนี้นะทำให้มันดูสปอร์ตขึ้นสวยขึ้นนะครับ เทียบกับอะไรได้ดีอะเอาเป็นของเล่นสนุกๆและการเป็น Ninebot โกคาร์ทนะครับที่ไว้ขับเล่นสนุกๆได้ ราคาซื้อโกคาร์ทได้ 1 คันของ Ninebot นะครับคร่าวๆประมาณนี้ดูภายในบ้างดีกว่า ว่าภายในก็มี option ที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันเดี๋ยวไปชมนะครับ มาทางด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดู มาแล้วสิ่งที่เราสังเกตได้ก่อนเลยนะครับ ก็คือเบาะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะจะเป็นเบาะ 18 ทิศทาง ตัวเบาะตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 369,600 บาท ตัวเบาะนะครับ เรานึกถึงอะไรดี นาฬิกาไหมก็เป็นนาฬิกา Rolex Submariner เรือนหนึ่งนะครับ ตัวเบาะซื้อนาฬิกา Rolex ได้ แต่ยังไม่จบเท่านี้ เพราะว่ามันจะมี option ที่เป็นลายผ้าที่เป็น T-Rex อีกนะครับ ลายผ้าเบาะตัวนี้นะครับ ราคาก็ ไม่ธรรมดาอีกเหมือนกันนะครับ มันสามารถที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ Ducati Monster ได้คันหนึ่งเลยนะครับโหราคาแพงใช่ไหม เพราะราคาตัวนี้มันอยู่ที่ 448,900 บาทนะครับ ตัวผ้า T-Rex ตัวนี้นะครับ โอ้โห ราคาแบบไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะยังมีอีกเดี๋ยวดูกันต่อเลย คันนี้ก็มีการ config ภายในมาด้วย ซึ่งก็จะมีพวก spot chrono ต่างๆ เดี๋ยวผมข้ามไป ผมเอาตัวหลักๆ แล้วกันก็จะเป็นตัว dry carbon หรือเป็นคาร์บอนแบบด้านตัวนี้ครับ ทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ด ประตู scuff plate หรือแม้แต่พวงมาลัยอะไรพวกนี้ราคาก็ สุดๆเหมือนกันนะครับ ผมคิดไม่ทันแล้วกัน ก็ซื้อเอาเป็นว่าเป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะ เมื่อกี้ก็มอเตอร์ไซค์นี่ก็มอเตอร์ไซค์แต่ซื้อ Honda Click ได้ 10 คัน โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ออปชันแต่ละอย่างเนี่ยครับ ลูกค้านี่แบบสุดๆ จริง ๆ นะครับ ใจรักมากๆ แล้วก็ชอบจริง ๆ นะครับ จุดเล็กๆ น้อยๆ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือปั๊มโลโก้ตรงหัวหมอนของ Porsche ตรงนี้นะครับ ราคา 25,500 บาท เทียบกับอะไรดี เช่าซุปเปอร์คาร์ขับได้ 1 วันนะครับ มันมีบริษัทที่เช่ารถให้ขับไปถ่ายรูป ขับไปเที่ยว ขับไปได้ 1 วัน 25,500 บาทนะครับ ก็มีอีกออปชันหนึ่งที่มีการ config เพิ่มขึ้นมา ซึ่ง อยากจะโชว์จริง ๆ นะครับ ก็คือตัวนี้นี่เลย กุญแจปกติตรง keyless ของ Porsche เขาเนี่ยกุญแจรีโมทเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับคันนี้ลูกค้าก็เลือก config ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย ราคาก็ 41,800 บาทนะครับ ซื้อ iPhone 12 Pro Max ได้นะครับ ทำสีกุญแจนี่นะฮะนะครับ พอจะสนุกสนานนะครับกับวิดีโอตัวนี้ไม่ได้เน้นอะไรมากมายแค่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าทำไม Porsche 1 คันเนี่ยราคามันเลยมีความแตกต่างมากมายนะครับ Porsche 992 คันนั้น 12 ล้าน คันนี้ 13 ล้าน คันนี้ 15 ล้าน อะไรที่มันแตกต่าง ออปชันต่างๆ พวกนี้แหละครับที่มันทำให้ตัวราคาของรถเนี่ยมันแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าและความชอบ หรือสิ่งที่มันจำเป็นสำหรับการใช้งานจริง ๆ ลูกค้าก็เลือกมานะครับ ซึ่งคันนี้เป็น Porsche ที่ส่วนตัวผมมองว่าลงตัวมากๆนะครับ โอเค เพิ่มอีกนิดนึง อันนี้แถมไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นร้านติดฟิล์มใสกันรอย ก็ต้องโฆษณานิดนึง คันนี้ติดฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro ครบจบทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด Aero Kit ไฟหน้าทั้งคันภายนอกภายใน หรือแม้แต่ภายในห้องโดยสารที่เป็นคาร์บอน dry หรือเป็นคาร์บอนแบบผิวด้านเนี่ยก็ใช้แบบฟิล์มด้านติด แล้วก็ภายนอกก็เป็นฟิล์มเงาปกติ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดทั้งคันนะครับ พร้อมที่จะส่งให้กับลูกค้าแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเหมือนเดิม ติดต่อมาได้ทางช่องทาง Inbox ก็ได้ Line แอดก็ได้หรือโทรหาผมโดยตรงก็ได้ มีน้องๆทีมงานที่เป็นทีมเซลล์รวมถึงผมเนี่ยคอยตอบคำถามอยู่ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel ของชายคลับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ของทางชายคลับด้วยนะครับ สวัสดีครับ